สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะในช่องเชอแตม Channel นะคะก็วันนี้มีเรื่องราวของผักพื้นบ้านนะถิ่นโคราชนะคะเรียกว่าต้นกระทกรกนะหรือว่ายอดกระทกรกนะคะ ซึ่งนะตอนแรกที่แตมเข้าใจว่ากระทกรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตำลึงแต่ว่าเป็นรูปสีเหลืองๆเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าตำลึงทองเนาะ อันนี้คืออาจารย์ก็เพิ่งจะรู้จักเขาเนี่ยในเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เองเนาะตามที่อาจารย์ได้ทำคลิปไป เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมา คลิปนี้ก็เลยจะชวนพี่น้องมา แบ่งคลิปมาเป็นในเรื่องของการผัดน้ำมันหอยนะเพราะงั้นแล้ว ชะแตมบันทึกคลิปไว้แล้วอาจารย์ก็ปิดเสียงแล้วจะมาใส่เสียงทีหลังก็คือเป็นว่าคลิปนี้ชะแตมจะ พาพี่น้องมาผัดน้ำมันหอยยอดกระทกรกนะคะ ส่วน คุณสมบัติเนี่ยประโยชน์ของยอดกระทกรกอ่ะมีมากมายนะคะจะแตมใส่ไว้ให้ในใต้คลิปนี้แล้วนะคะส่วนการผัดน้ำมันหอยเนี่ยพี่น้องก็ผัดตามอัธยาศัยของพี่น้องอ่ะปรุงรสตามอัธยาศัยได้เลย
ตั้งกระทะนะคะ
แต่จะมารีวิวแนะนำในเรื่องราวว่ามันมีผักดีๆของเมืองโคราชนะที่มันมีคุณค่าทางสารอาหารมากๆนะแล้วก็ตอนนี้แตมได้ชำน้ำแล้ว
ใส่น้ำมันไปหน่อยนึง อ่ะแล้วเดี๋ยวไปเอา อะไร กระเทียมมาใส่เลย
แล้วเดี๋ยวถ้าเขาติดอีรากนะเอาไว้แบ่งปันกันนะก็เดี๋ยวแตมจะเปิดเสียงเพลงเบาๆให้พี่น้องดูกับ ภาพประกอบไปด้วยแล้วกันนะเอาเป็นว่าวันนี้มาแนะนำให้พี่น้องทุกคนนะรู้จักกับยอดกระทกรกนะที่มีคุณค่าทางสารอาหารมากๆแล้วก็เป็นผักถิ่นของเมืองโคราชอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะบอกเลยว่าถ้ายอดอ่อนๆเนี่ยนะยอดอ่อนๆเนี่ยเอามาผัดเนี่ยน้ำมันหอยเนี่ยบอกเลยว่ามีความอร่อยมากๆบางคนก็จะไปแกงส้มบางคนก็จะมาต้มลวกจิ้มนะบางคนก็ทานสดแล้วแต่ ว่าจริตของใครจะชอบทานแบบไหนอันนี้อาจารย์ก็มาลองผัดน้ำมันหอยดูก็โอเคใช้ได้อร่อยดีงามมากโอเคฝากไว้อีกหนึ่งผักนะพี่น้องค่ะ ยอดกระทกรกต้นกระทกรกนะคะเป็นพืชผักท้องถิ่นของเมืองโคราชนะคะแล้วก็เมล็ดเขาเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงความน้ำน้อยน้ำมากฝนน้อยฝนมากได้ด้วยจะแตมใส่ข้อมูลไว้ในใต้คลิปนี้แล้วนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับเชอแตมด้วยนะคะเดี๋ยวมีพืชผักดีๆนะเชอแตมจะมาบอกเล่าพี่น้องนะคะไปก่อนนะสวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะขอให้สุขภาพดีมีความสุขนะแคล้วคลาดปลอดภัย ห่างไกลโควิดนะคะ มีกินมีใช้เงินทองไม่ขัดสนนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ
เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ